มันยังแข็งอยู่เลยวะ
ไม่เป็นไร
อืม แม่มีดเองก็ไม่คมเลย
เอาคมๆไม่ได้หนูหยิบให้
เออ
มันจะได้ไม่บาดมือ
พอแค่นี้แหละ
เออทำมาเดี๋ยวหนูถ่ายไปก่อน ทอดสี่ห้าตัวเดี๋ยวมาทำตอนทอดอีก
เดี๋ยวต้องหาตัวนี้นะ พอยัง เป๋เดี๋ยวค่อยดูเป๋บ้าง <laughs> ขาแกไม่ดีไง
ตลกอ่ะ
เดี๋ยวเป๋จะขึ้นให้ดู
ตอนขึ้นไปสงสัยจะไหวพอไปดูอะไรเสร็จหมดแรง
หมดแรง
เราก็ให้สมบูรณ์ แสดงว่านักคำนึงเขาเดินเร็วแต่คงจะรอพี่สมบูรณ์นะเนาะ
อืมเอาแล้วไอ้นกอะ
ก็คงจะอยู่ด้วยกันนั่นแหละมั้ง
อยู่ด้วยกัน
อ่ะก็วิธีการทำไง
แป้งมันเดี๋ยวเติมหนึ่งสักหน่อยหนึ่งชอบ ทำเองก็มาถ่ายตอนใส่ไอ้นั่นเลยดิ
มันยังตอนเหลืองหนูยังไม่ได้ถ่ายตอนที่มันเหลืองเลย
โอเคอันนี้ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาอะไรมาถ่ายแล้ว
บอก เอ้ย กระเด็นน่ะ
วันนั้นหนูไม่ได้ใส่แว่นโหกระเด็นเข้าตา ดีนะไม่เป็นไร
ตอนป้าเขาทอดมา
เขาขึ้นเขาถ่ายตอนทำ
ก็แค่เอาน้ำใส่
ตอนใส่ซีอิ๊วก็ไม่เห็นละอ่ะใส่ซีอิ๊วให้หนูหน่อย
นี่ ไม่รู้
โอ้โหสิว
ระเบิด
ขวา ขวาซีอิ๊วอยู่บนฟ้าเนี่ย
เอาน้ำอะไรนะ ปิดเลยนะเนี่ย
กุ้งเสร็จแล้วใช่ปะ
ครับผมนะ
อ่ะคืนหน้าที่ให้
มาคืออันนี้ให้
เอาละอ่ะ
ครับ
พอแล้วนะเสร็จแล้ว
เคี่ยวหน่อยทีนี้จะน้ำเยอะๆ
หมึกอะไรเนี่ยหมึกทอดซีอิ๊วหรือทอด
ซีอิ๊ว อ่ะทอด